วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ นะคะ มาไหว้นะคะ ขอพรนะคะ จากดาวเกิดนะคะ ของตัวเองนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ว่าถ้าใครขอพรจากดาวเกิดของตัวเองนะคะ ก็เหมือนได้ไหว้พ่อเกิดแม่เกิดอธิษฐานจิตนะคะ นานๆ เขาก็จะมาทีนะคะ ก็แม่ขวัญก็ทำพิธีไหว้ขอพรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้กิจการงานการดำเนินชีวิตราบรื่นราบเรียบนะคะ นานๆ ทีก็จะวนมานะคะ ให้เราได้บูชากราบไหว้นะคะ มาใกล้เราที่สุดนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆ มาขอพรไปพร้อมๆ กันนะคะ ก็อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครจะเชื่อหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้เป็นความเชื่อของแม่ขวัญนะคะ แม่ขวัญก็มีความศรัทธาในสิ่งนี้ เชื่อและศรัทธานะคะ ก็เลยออกมานะคะ วันนี้ถ้าทางเหนือเขาจะเรียกคืนเดือนแจ้งเนาะ ก็จะเดือนแจ้งนี่ก็หมายถึงแบบวันที่พระจันทร์สว่างไสวนะคะ คือกล้องนี่เราถ่ายจากมือถือนะคะ ก็จะไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็พระจันทร์สว่างไสวมากนะคะ นะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆ มาชมนะคะกันนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ นี่นะคะ ก็ที่แม่ขวัญเตรียมไว้นะคะ ในการไหว้นะคะ ก็จะมีพานนะคะ พานธูปนะคะ แล้วก็เทียนนะคะ ตามกำลังนะคะ แล้วก็ออกมาไหว้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเตรียมแล้วก็อธิษฐานนะคะ นะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ไหว้ขอขมา แล้วก็ขอในสิ่งที่ต้องการนะคะ ให้ชีวิตดำเนินไปราบเรียบยังไง อะไรยังไงนะคะ ก็อธิษฐานกันไปนะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญเนาะ แล้วก็ ก็ทำกันไปนะคะ ตามความเชื่อเนาะ ให้ชีวิตเฮงๆ ปังๆ ให้ช่องของเราปังปุริเย่ต่อไปนะคะ <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็นะคะ มานำสิ่งดีๆ นะคะ มาเสนอให้เพื่อนๆ ชมนะคะ นะ เป็นความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลนะคะ อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำกันไปนะคะ บางคนเขาก็มีความเชื่อว่าวันที่ 22 นี้ ที่จะถึงนี้ก็เป็นวัน เขาเรียกว่าวันที่ประตูสวรรค์นรกโลกเปิดพร้อมกันอะไรเงี้ยนะคะ ทั้งสามโลกนะ ช่วงนี้ก็ขอให้แบบหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็พูดถึงการสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็ทุกคนก็ปฏิบัติกันไว้เนาะช่วงนี้นะคะ อยู่บ้านก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็จะทำให้จิตใจเราดีเนาะ แล้วก็สงบนะคะ ก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท แล้วก็มีสตินะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปทำร้ายใครนะคะ งั้นเดี๋ยวนี่นะคะ พ่อโจก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ บ้านตอนค่ำคืนนะคะ ก็บ้านแม่ขวัญก็เป็นชนบทนะคะ เงียบๆ สงบๆ นะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ นะ อันนี้ก็เป็นไฟนะคะ ไฟเขาเรียกไฟแบบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ โซลาร์เซลล์นะคะ นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จุดธูปเทียนบูชาไหว้นะคะ ตามกำลังนะคะ นี่นะคะ ก็จุดธูปเทียนดอกไม้บูชาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ ก็ยังไงก็นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และก็ปังปุริเย่ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ